อ่านยังครับ จบยังครับ เนี่ย ถ้าเสร็จแล้วสิเป็นคอร์ส
ฮัลโหล
มันคือการเขียนชื่อแล้วก็ตรงด้วยจุด
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
PORCH ใช่ไหมพอส พอสส่วนไงฮะ
S H E เปล่า S H E เปล่า
ฮะ
P O R S H E
T ไม่มี T นะ
S H E
S H E
H E
อ๋อมี E ด้วยเหรอ PORCH มี E ไหมฮะ
มี E ด้วยนะ
อันนั้น Porsche นะ
พอเช่เหรอ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหม
คนไทย เขาอ่านพอสไง
P O P O เออต้องมี E ด้วยนะ
แล้วในเรื่องมันใช้ว่า Porsche หรือว่า Porsche
คนไทยอ่านพอส
P O R
มันสะกดเหมือนกัน
S H E เนี่ยไม่ Porsche เอานี้ไปก่อน
เออ
ภาษาไทย
แต่สวยนะนั่นน่ะ ไม่หรอ ก็ทำก็ออนไลน์ ไม่เอา
แต่มัน S H E เนี่ย เออพอเช่
แต่ไม่ใช่นี้
C H มี E ไหม มี E เออไม่รู้ว่า C หรือ S S H E แต่คนใช้ S H E กันเยอะนะ
นี่อะไรปีไม่ใช่ปีสิบ
R S H E
ปีสิ
เออเปิด Google ดู แต่คนใช้เยอะ
ครับ
อันนี้ไงลองดูพอสลัด
ก็สวยนะ ฮะ นางเอกฮะ
เห็นไหม เห็นว่าพอสก็ใช้นี้ พอสลันก็ใช้ P O R S
พี่อ่านมาด้วยเหรอ ไม่เห็นเลย
ครับผม
ปัญหาระดับชาติเลย
S เหรอ
S H E พอสลัน
มาดูหน่อย
พี่อ่าน พี่อ่านอยู่ตรงไหนอะ สวัสดีค่ะ หิวว่าหาอะไรกินกันไหมอะ
ต้องเป็น S โพส
หิวมากเลยอะ
Porsche P O R S H E
ถามคนดูสิอยากเล่นหิวว่า เอออยากกินชาบูหรือหมูกระทะอะไรแบบนั้นน่ะ
พอมีกี่คน
อะไรคือดึกอะ ดึกคืออะไร
เออใช่ S H E
เขามีเพลงเติม E ไปอีกตัวหนึ่งอะนั่นนะอันนี้เป็นใครครับ ได้ข่าววันนี้เป็นกั้งนะ
ฉีดฉีดฉีดข้างหลัง ไม่แล้วคือมัน
เฟิร์นยังไม่ถ่ายใช่ปะ
จ้า
ฝั่งนี้เหลือใครยังไม่ได้ถ่ายไหม
มีไม่ถ่าย
ครับครับผมกล้องนะ กล้องใคร กล้องใคร ครับครับผม
ยังไม่หมดครับยังมีเข้ามา
ครับ ครับคุณอะไรครับ
สวยค่ะ
อ๋อเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
เธอไปแต่งหน้าทำผมทำเล็บมา3 ชั่วโมงนะคะ
ว้าว ชื่อไหม
โชว์เล็บหน่อยไหม
อ่ะโชว์เล็บนิดนึงค่ะวางบนโต๊ะนิดนึงนะครับ
มีใครพี่จอยเป็นยังอ่ะ
เย้
ยังใช่ไหม
ส่งไงส่งไง
แต่อะไรก็ได้
ส่งไงเอาจริง
อย่างนี้ก็ได้
ครับ
เก็บตัวที่สองเก็บตัวที่สอง
พี่จอยยังค่ะ
ตอนนี้เป็นไงชื่อ คนไง
ก็ไม่รู้แต่เกิดมาก็ไม่รู้แต่ว่าเขียนผิดเป็นตัว
เป็นไงฮะ E W แต่ก็มันก็ออกเสียงเหมือนกันนะ
แพทเซ็นยังอ่ะนี่ของอาจารย์ที่โรงเรียน แพทเซ็นยังอ่ะ
ไม่เซ็นหน้า
เซ็นตอนนี้ดีกว่ามันขาว
อาจารย์ชื่ออะไร
อาจารย์วัน เขาเห็น
อันนี้สองเก็บตัวที่สอง
อาจารย์วัน
ใช่
ตัวไงครับ
เขียนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้
O N E
วัน
W
W A N
ครับ แม่ โอเค แล้วกัน เออแม่กุ้ง
อันนี้หน้าไหน
เขาเซ็นหน้าเลยหน้านี้ก็ได้
เซ็นหน้าได้
หมายถึงว่า หลายหน้า ครับผม
ใครพี่ป๋อ ต้องใครอ่ะมาดิ
เออเพิ่มหัวใจไปแล้วกัน มันเดี๋ยวไม่พอ ไหนครับ
ต้องนี้ด้วยปันปันต้องนี้ด้วย
กั้งเหรอกั้งเป็นปันๆเหรอ ครับ
สองเก็บตกอีกสองแล้วก็นั่งตรงนี้อีกสอง
สนุกไหม
แค่สองหมดแล้วใช่ไหมที่จะถ่าย
ยังไม่ได้อ่าน
เนี่ยสองคนหมดแล้ว อีกสองคนหมดแล้ว
อย่าคนแล้วนะ
สองคนแล้วเก็บตกอีกสอง
ใส่เปล่า
โอ้ย โอ้ยเก้าอี้บอกเจ็บ
ครับ
ครับผมเชิญครับ
น้ำใครอ่ะ
เนี่ย
นั่งเลยครับพี่จอย
อ๋อ ก็เป็นสาม เหลืออีกสอง
เสื้อน่ารักจัง
คอลเลคชันหน้าหนาว
เออพรุ่งนี้ยังหนาวอีกไหมเนี่ย
เริ่มอุ่นแล้ว
แต่ก็ไม่หนาวมากใช่ไหม
ไม่หนาวมาก
อะไรนะถ่ายรูปนะ อยากให้หนาวอีกอ่ะ
เจอกั้งเลยอบอุ่น
โอ้ยงั้นอย่าเจอกันเลย อ๋อ โย่ ครับ ครับ แล้วก็ ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ มีหมูด้วยเหรอครับ คุณเอาหมูมาจากไหน มากเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วแล้วก็เก็บตกอีก
ข้างหน้าไปด้วยเหรอครับ อ๋อนี่มัน โอ้ ดูสิไงล่ะ ไงล่ะ ซื้อมานานแล้วเหรอเรื่องนี้เหรอ เคยอ่านยัง สนุกไหม
ใครไหมอ่ะ
ซื้อมาทุกเรื่องเลยป่ะ
คะ ไม่มีแล้วพี่เฟิร์น
ถ่ายให้แบบนี้
เออ ห่างหายงานอีเวนต์เพื่อทุกคน
เดี๋ยวก่อนพี่เฟิร์นก่อน
สวัสดีครับ
พี่เขาถ่าย
ครับ
เอาพี่เฟิร์นไม่ถ่ายรูปให้เหรอ
ที่เราทำของเขาเปิดนะ ที่เราทำของเขาเปิด
ไม่ใกล้
ใช่ปะ ได้เลยนะ ครับ อันนี้เอาลายเซ็น
น้องไม่ได้ลอง
อ๋อได้เหมือนกันนะ
ไม่ทันละ
มันก็เป็น The Six
ไม่เป็นไรเอาไปอีก
น้องคนนี้ไปลอง
The Six มันก็สะกดว่า The Six เนี่ย
หมดแล้วนะหมดแล้วเนี่ยนะ หมดแล้วเนี่ยนะก็น้องบอก
ครับตามช่องธรรมศาสตร์ครับ เฟิร์ส อ๋อเขามีของ ของทำไม นี่ละกัน เสียงหัวเราะแบบว่า
เดี๋ยวคนถามว่าทำไมทำไมถึงตั้งชื่อว่ากี
พี่หญิงไม่ถ่ายเหรอคะ ถ่ายพี่กิ๊ฟไม่ถ่ายเหรอคะ พี่เสียสละให้อ่านอีกรอบใช่ไหม
แต่ก็ว่าชื่อใกล้ยังไม่ได้แปลกที่สุดในยูทูบนะ มีคนชื่อ First Class เหรอ
มี
ในชีวิตจริงมีไหม
พี่เฟิร์ส
ก็ First อะไรเงี้ย First Class มีอะไรกันฮอกเนี่ยธรรมดา
ที่ดูยืนตรงนี้มาชั่วโมงแล้ว
แล้วมีอะไรกัน
น้องก็นอนแล้ว
เออใครจะชื่อสวยใส นี่นะครับ
นี่ไงแฟนคลับก็สวยสด สวยอะไรนะ สวยสด
สวยสุด
เอาไหมอะไร
สวยสดสวยสด
สวยสุด
เออสวยสุด
อ่านจบยัง อ่านยัง
สวยใสใส ไสยศาสตร์
ยัง
ปล่อยทั้งวันก็ฟินแล้วนะคะ
ครับ ใจเย็น
กล้องนี้ด้วย
ได้ครับ
3 4 5 6 7 และ 8
อันนี้มันแอโรบิกป่ะ
ครับ อ่านรอ แต่ว่าเรื่องจับสายมันจะเป็นมุมมองผู้หญิงนะใช่ครับใช่ไหมฮะ ไม่ได้
ส้มส้มค่ะส้ม
อะไรก็ยังไม่ได้ถ่าย
มาดูมุมมาดูมุม พี่จะบังไหมพี่ตัวใหญ่ โอเคตัดให้หน่อยนะ เดี๋ยวขึ้นไปนั่งข้างนอก ตัวใหญ่
แมวแมว ดูกระเป๋าให้หน่อยยังอยู่ว่ากระเป๋าแมวอ่ะ
ว่าจะมีคนอยากถ่ายกับนี่แหละ
อุ้ยเจ็บ
ได้
เป็นไรมากไหมอ่ะ
ไม่ของ
โทษนะจ๊ะ
ไม่มันจะชัดสักรูป ถ้ากลัวจะไม่ชัด นะ นี่ครบ
หมดแล้วใช่ป่ะหมดแล้วนะพี่
หมดแล้วใช่ไหมคะ
หมดแล้วเนาะ
ใครเหลือใครเหลือใครอีกไหมคะ
เดี๋ยวให้
อ่ะมาก่อน มาจากไหนเจ้า เจ้ามาจากสยามทำไมเราเจ้า
ขอจัดการทีนี้
หล่อหล่อหล่อ เหมือนมาชวนกันว่า